หนูเป็น เอฟ ซี ลุงนะครับ โอ้ขอบใจมากลูกนะแหมดีใจเหลือเกินนะครับ หนูชอบที่ลุงสอนมาก โอ้ขอบใจจริงๆลูกนะ ก็ยังชั่วหน่อยนะครับ ไม่ไอแล้ว หน้า ห้าสิบห้า ครับผมหนังสือ Smile หนึ่งนะครับนะคุณครูวันนี้นะครับกะว่าจะบันทึกไปเรื่อยๆนะครับนะ Circle นะครับ อ่านว่า circle แปลว่าอะไรลูก แปลว่าวงกลมนะครับ the ไม่ต้องแปลนะครับ เป็นคำนำหน้า word แปลว่าอะไรครับ เรียนมาหลายหน้าแล้วนะครับ แปลว่าคำศัพท์ and นะครับ มีทุกหน้าเลย แปลว่าและครับ write ก็มีเกือบทุกหน้า แปลว่าเขียน จงวงกลมคำศัพท์แล้วก็เขียนนะครับคำศัพท์ในที่นี้นะครับ ที่เรียนมาหน้าก่อนหน้านี้ก็คือคำว่า M I L K อ่านว่าอะไรครับนักเรียน M I L K อ่านว่า milk แปลว่าอะไรครับ แปลว่านม ตรงนี้อ่านไม่ออกก็ไม่ต้องวงกลมนะครับ ไปวงกลม S A นะครับ L A D อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า salad นะครับ salad แปลว่าสลัดนะครับ อ่านคำว่าอ่าวงกลมว่า B A N A N A นะครับ อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า banana นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่ากล้วยนะครับนะ H A M นะครับ อ่านว่าอะไรครับ ham นะครับ B U R อ่านว่า bur นะครับ G E R อ่านว่า ger ก็เลยอ่านว่า hamburger นะครับ ซึ่งก็แปลว่า hamburger C A K E อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า cake นะครับ อย่าอ่านว่า K E นะครับ <laughs> อ่านว่า cake ก็แปลว่าเค้ก A P อ่านว่า app นะครับ P L E อ่านว่า pearl apple นะครับ ก็คือ apple นั่นเองนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีแล้วนะครับที่สามารถอ่านได้ ก็มาเขียนให้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับนะ S A L A D salad นะครับ คุณครูเขียนว่า salad อ่านแบบนี้นะครับ ถ้าครูบาอาจารย์ท่านใดที่มาเห็นนะครับ ก็ต้องขออภัยเพราะคุณครูอยากสอนแบบนี้นะครับนะ มันจะให้เขียนเหมือนกับตำราอื่นๆอาจจะไม่เหมือนนะครับ อ่านว่า salad นะครับ แปลว่าสลัด อ่านว่า apple นะครับ พออือพืชพืชรอผู้อ่านยากนะครับนะประมาณ แต่แปลว่า apple นะครับนะ apple milk milk อ่านว่า milk นะครับ แปลว่านม อ่านว่าเค้กนะครับ แปลว่าเค้ก อ่านว่า banana นะครับ แปลว่ากล้วย อ่านว่า hamburger นะครับ หรือ hamburger นะครับ แปลว่าแฮมเบอร์เกอร์นะครับ จบหน้า ห้าสิบห้า
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.